ดวงชะตาราศีมังกรรวมไปถึงลัคนามังกร ในวาระที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีในวันที่2ตุลาคม2568ครับ ดาวพฤหัสบดี ก่อนหน้านี้เนี่ย สถิตอยู่ในภพอริเลยนะ พฤหัสเป็นอริเนาะ ก่อนหน้านี้นะ4เดือนก่อนหน้านี้เนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของ ญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงนะ ที่อาจจะ มีอะไรที่ขัดแย้งกันนะไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะ อะไรที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันจะต้องปรับเปลี่ยน นะมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นถูกระงับถูกชะลอไป นั่นหมายความว่า4เดือนที่ผ่านมาชาวราศีมังกรเนี่ยก็อาจจะใช้ชีวิตไปแบบเรื่อยๆตามครรลองตามสิ่งที่เราเนี่ย เคยสร้างเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านั้น นะแล้วเราก็แค่ประคับประคองหรือรักษามันไว้นะครับ นั่นคือลีลาชีวิตเมื่อประมาณสัก4เดือนที่แล้วนะ คราวนี้เนี่ยดาวพฤหัสบดียกย้ายนะ2ตุลาคมเล็งดวงชะตาราศีครับ และเป็นมหาอุดด้วย นะครับจุดนี้เนี่ยนะครับคือความสำเร็จนะในบางเรื่องที่สำเร็จจากการเปลี่ยนแปลงนะ มันไม่ใช่สำเร็จจากการที่คุณทำอะไรเก่าๆเดิมๆนะ มันเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้มันจะมีสิ่งใหม่ให้คุณได้เรียนรู้ครับ มันจะมีในเรื่องของ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือการติดต่อสื่อสารที่ค่อนข้างโดดเด่น คนที่ทำงานประจำ นะแล้วต้องประสานงาน กับคนนั้นคนนี้คนรอบข้าง ต่างองค์กรนะครับโดดเด่น มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานนะฮะ หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องเนี่ย ช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ตัวคุณเป็นอย่างดีนะครับ ใครที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนนะคุณสามารถหุ้นส่วนกับใครก็ได้เลยเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ ญาติพี่น้องก็ได้ คุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีคุณจะมีหุ้นส่วนที่ดี support สนับสนุนผลักดันส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีนะครับ รวมไปถึงคู่ครองด้วย ไม่ว่าคุณจะคาดหวังให้คู่ครองของคุณเนี่ยเขาช่วยเหลือด้านใดๆก็ตามแต่นะครับคู่ครองของคุณนะครับเขาก็จะ เต็มใจนะที่จะช่วยเหลือคุณได้โดยศักยภาพสามารถที่จะช่วยได้ นะครับจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ไม่รู้ล่ะ <laughs> อีกเรื่องนึงใช่ไหม แต่โดยศักยภาพเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือผลักดันและส่งเสริมคุณได้นะครับ นะอย่างดีด้วยนะอย่างดีเยี่ยมเลย นะครับ การติดต่อประสานงานต่างๆครับประสบความสำเร็จครับคุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือไม่ว่าจะภายในองค์กรหรือภายนอกองค์กร ญาติพี่น้องนะครับ support ส่งเสริมเป็นอย่างดี แต่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก่อนช่วงนี้ราศีมังกรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อาจจะเปลี่ยนแปลงในแง่ของนามธรรม นะครับไม่จำเป็นที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางรูปธรรมเพียงอย่างเดียวนะครับคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในแง่ของนามธรรมด้วย เปลี่ยนแปลงในนามธรรมเนี่ยนะเช่นเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแนวความคิด เปลี่ยนแปลงในเรื่องของทัศนคติ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ วิธีการวิธีคิดต่างๆในการทำงานหรือการดำเนินชีวิต ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เปรียบเสมือนว่าคุณได้ยกระดับจิตของคุณเนี่ยสูงขึ้นนะฮะ การยกระดับจิตของคุณสูงขึ้นหรือ อีกในหนึ่งอาจจะเป็นการยกระดับ ความรู้ของเรา ยกระดับสติปัญญาของเรานี่แหละ ประทานโทษนะครับพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาแล้วมังกรนี่จะเป็นคนที่ ไม่ฉลาดหรือ มีสติปัญญาไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะที่พูดอย่างเงี้ยนะครับขอทานอภัยไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับ แต่การที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดแปลว่าสูงส่งพฤหัสจะแปลว่าสติปัญญา เพราะฉะนั้นพฤหัสสถิตเป็นมหาอุดแปลว่าสติปัญญาสูงส่ง สูงส่งกว่าที่เคยอ่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องสูงส่งกว่าที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพฤหัสเป็นอริ และเป็นปราเกษตรเป็นไงไม่สมบูรณ์ อะไรที่เรารู้เราอาจจะยังรู้ไม่เต็มที่ยังรู้แบบไม่ 100% ช่วงที่ผ่านมาแต่พอเข้าสู่ตุลาคมเป็นไงเรารู้จริง เก่งขึ้น บางคนก็ อยู่ใน สถานการณ์ของการเรียน หนังสือนะครับเรียนหรือฝึกอบรม เรียนรู้วิชาต่างๆนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้ได้เข้าใจ ลึกซึ้ง มากขึ้นนะครับ ภาษาโหราศาสตร์บอก แม่นยำแล้วก็รู้แจ้งแทงตลอด <laughs> ก็เป็นแบบนั้นเลยนะเป็นแบบนั้นเลยนะครับมังกรนะครับจะ ได้อานิสงส์ของดาวพฤหัสบดีค่อนข้างเยอะนะครับ ในการเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆอ่านเขียนเรียนหนังสือเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยอดเยี่ยมดีมากๆนะครับ เรื่องของคู่ครองคนรักนะครับก็ support สนับสนุนส่งเสริม ชาวราศีมังกรเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหนี่คือจุดที่ บางคนบอกน่าอิจฉาเลยนะครับน่าอิจฉาเลยนะครับแต่ย้ำกันย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง นะครับจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นเช่นคุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการนะเรียนรู้แล้วก็เอ้ยรู้แล้ววิธีการเก่าๆชักจะไม่ได้ผลละ ใช้ไม่ได้ละ เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนเทคนิคบางอย่าง เปลี่ยนทัศนคติบางอย่างก่อน ต้องมองให้ออกว่าคุณจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนตรงไหน เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของชาวราศีมังกรทุกคน นะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของหมอแม่ละนะเป็นหน้าที่ของชาวราศีมังกรทุกคนลัคนามังกรทุกคน จะต้องไปมองให้ออกว่าในชีวิตของคุณ อะไรที่มันเก่าไปแล้วที่มันล้าสมัยที่มันไม่ work แล้วหรือในการทำงานของคุณอะไรที่มันไม่ work แล้วอะไรที่มัน เอาไปแล้วมันเก่าไปแล้ว เรื่องราวในชีวิตอะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆที่มันไม่ได้ผลและแนวคิดแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เปลี่ยนมันซะนะฮะ เปลี่ยนมันซะ แล้วคุณจะรับรู้นะครับถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นนะ ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนนะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าดาวเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงการพลิกกลับอะไรก็ตามแต่นะครับ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว <laughs> นะครับแต่โชคดีตรงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับจะส่งผลนะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เปรียบเสมือนว่ายกระดับตัวเองยกระดับความคิดยกระดับทัศนคติ ยกระดับทุกๆอย่างในชีวิตของชาวราศีมังกรให้ดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเติบโตมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะครับขอให้โชคดีครับ